สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเบิ่งคีย์บอร์ดนะครับความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะครับที่ หลายๆท่านทักทายเข้ามานะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าจะเป็นทางMessenger นะครับหรือจะเป็นทางในช่องทางของเพจหรือว่าทาง YouTube นะครับผมเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งความแตกต่างนะครับเมื่อนี้มีหลากหลายรุ่นนะครับรุ่นที่ ลงเสียงแซมได้นะครับคือยัง ตัวนี้นะครับผม Yamaha PSR S950 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ในตำนานนะครับสามารถเสียบไมค์ได้นะครับตัวนี้เป็น มือ2นะครับผม หน้าจอชัดเจนนะครับตัวนี้ เรื่องของเสียงเรื่องของอย่างนี้ถือว่าเสียงนี่ ก็ได้หลายนะครับผมได้หลากหลาย นะครับเสียงแซมนะครับ จังหวะก็ ลงได้หลายนะครับตัวนี้ก็ยังรีวิวไปเบื้องต้นนะครับเนาะคือจะเป็นจังหวะ ลำซิ่งนะครับลำซิ่งลำเพลินเนี่ยจังหวะก็ลงได้หลายพอสมควรนะครับอันนี้ก็มาจากเครื่องเก่า นะครับมาจากเจ้าของเก่าเพิ่นน้ำแน่นะครับ จังหวะลำซิ่งจังหวะ หมอลำ ต่างๆนะครับโบเลโร่สิครับหลากหลายนะครับ จังหวะโบเลโร่จังหวะ บิกินสามช่าหมอลำอย่างอยู่ในนี่นะครับ มีเยอะนะครับผมมีเยอะ นะครับตัวนี้นี่ก็อาจจะไม่ต้องเบาหลายเพราะว่า รีวิวให้เบิ้งหลายเทื่อแล้วนะครับเนาะตัวนี้ สำหรับเสียงกีตาร์เพราะๆนะครับ เสียงแคนนะครับหรือจะเป็นเสียง multipad นะครับอันนี้คือความหลากหลายของรุ่นใหญ่นะครับผมหลากหลายของรุ่นใหญ่ นะครับตัวนี้อยู่ 26,900 บาทนะครับเด้อถ้าใครสนใจ 26,900 บาทนะครับทักเข้ามาอีกรอบนึงก็ได้ นะครับตัวนี้คือลงแซมได้เล่น MIDI เล่นยังได้นะครับถือว่าเล่นขึ้นเวทีได้นะครับรุ่นนี้ครับ นะครับราคาหลักอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็นี้เป็น ตัวนี้เป็น Roland นะครับผม Roland BK5 นะครับ BK5 ตัวนี้ก็จะเป็น อิเล็กโทนนะครับที่มีลำโพงในตัวคือกัน นะครับมีจังหวะนะครับลงจังหวะเล่นจังหวะผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ มีตัวโซโล่มีตัวโซโล่สี่อันนะครับนี่ ครับ มีจังหวะลำซิ่งจังหวะอันนี้คือกันนะครับเขาก็กด เบิ่งว่าเขาสิเล่นจังหวะใดเขาก็เล่นผ่านตัวนี้เลยนะครับผมโบเลโร่สิครับแต่ตัวนี้หน้าจอกะ ประมาณนี้นะครับผมหน้าจอกับมีอันนี้แต่ว่าเป็นเครื่องเก่าเก็บนะครับสภาพสวยๆนะครับบ่มี แทบจะไม่เคยใช้งานเลยนะครับตัวนี้คุณยังไปได้มาสภาพเก่าเก็บเลย ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมากับตัวนี้ 13,000 นะครับผม 13,900 บาทได้ครับเด้อนะครับจังหวะ นี่จังหวะโบเลโร่ครับ จอกะถือว่าเดี๋ยวเห็นอยู่ครับบ่ได้ถือว่าชีไล่นะครับผมจอนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสียงอยู่นี่เลยครับ นะครับตัวนี้มีตัวโยกเสียงพร้อมนะครับผมสำหรับ Roland ตัวนี้ครับ นี่ อันนี้ลงจังหวะได้ลงแซมไม่ได้นะครับผมอันนี้ลงจังหวะได้ลงแซมบ่ได้ราคากระสิลดลงมาตัวนี้ 13,900 บาท นะครับ 13,900 บาทนะครับสภาพซุ้มเสียงกะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ตัวนี้เข้ามานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ลงจังหวะลงเสียงไม่ได้นะครับก็สิถึงลงมาครับ ตัวนี้เป็นแต่ว่าตัวนี้ มีตัวโยกนะครับเด้อนี่ตัวนี้มีตัวโยกเสียงนะครับเป็นตัวน้อยนะครับเป็นตัวน้อยแต่ว่าคีย์ครบนะครับคีย์5 61คีย์ครบมาตรฐานนะครับผมนี่เล่นจังหวะ เนี่ยกูยังตัวนี้กูยังเล่นจังหวะลุมบ้านะครับจังหวะที่51นะครับ นี่จังหวะลุมบ้านะครับกูยังเล่นอยู่ครับกดคอร์ดเข้าไปเลย โซโล่กลอง โซโล่ ตัวนี้เป็น Yamaha PSS 51นะครับผมเขาใส่ reverb ได้นะครับ ใส่ reverb นะครับเปลี่ยนเสียงก็กดตรงนี้ครับ voice นะครับตัวนี้เขาจะเอาเสียงเอียงล่ะ เอาเสียงvoice ที่อยู่นี่นะครับเสียงแซกโซโฟนนี่สิครับ61นี่เขาก็กด voice เขาก็61นี่ครับ มันจะมีจังหวะช้าๆก็มีนะครับผม กดคอร์ด โซโล่มันจะมีโซโล่อยู่2ตัวนะครับ เปลี่ยนเสียง โซโล่ก็ ตัวนี้ครับจะมีอันนี้หยุดกองอยู่นี่ครับหยุดกองอยู่นี่นะเขากดคอร์ดเขากดนี่นะครับเวลาเขากดอย่างไรถ้าบ่กดมันสิบ่มีคอร์ดนะครับ นี่เขากดตรงนี้ครับกด finger ตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวนึงก็คือมี อันนี้นะครับผมมีเรื่องของ sound effect pad นะครับเขาก็สามารถมาเปลี่ยนได้ นะครับ sound effect pad อยู่นี่นะครับเหลือตัวนี้จะเป็นกลองนะครับ มีแพดกลองตัวนี้ด้วยเลยนะครับผมสำหรับแปลว่าอยากเล่นไปพร้อมตีกลองไปพร้อมนะครับ สำหรับเอาไปเป็นลูกเล่นได้นะครับผมเอาฝึกเล่นได้นะครับผมเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 3,300 บาทนะครับเด้อ 3,300 บาทมีอย่างว่าดีครับมีช่องเสียบ MIDI ให้ด้วยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับมีช่องเสียบต่อ MIDI ให้พร้อมนะครับเอาไปต่อกับ MIDI นะครับอันนี้คือแบบลงจังหวะไม่ได้นะครับเล่นฝึกได้นะครับแล้วอันที่แบบต่อไปก็คือ เขาเรียกว่าเป็น synthesizer นะครับ synthesizer คืออย่างเป็นคีย์บอร์ดคือกันนะครับหน้าตาคล้ายกันแต่ว่า คีย์บอร์ดแบบนั้นนะครับ Korg X5 หรือว่าจะเป็น Roland RS5 เนี่ย จะไม่มีจังหวะนะครับผมสิมีแต่เสียงนะครับเสียงแล้วก็ต้องต่อพร้อมนะครับต้องต่อออกลำโพงนะครับเพราะในตัวเขาจะไม่มีลำโพงเขาเรียกว่า เป็น synthesizer นะครับ synthesizer รุ่นนี้จะลง sample บ่ได้นะครับรุ่นเก่า synthesizer รุ่นใหม่สิลง sample ได้ นะครับสำหรับท่านใดที่ สอบถามว่าคีย์บอร์ดแบบนี้ลงจังหวะได้บ่ลงบ่ได้นะครับแล้วก็แบบประเภทต่อไปก็คือนี่ครับที่ เป็นที่นิยมราคาถูกก็คือประมาณ Casio ประมาณเนี่ยนะครับ CTK 4000 CTK 4200 4400 ประมาณนี้นะครับ ซุ้มนี่สิลง sample ได้แต่ว่าจะเป็น sample ที่แบบว่าอัดแค่เสียงเดียวนะครับ เช่นเฮาก็สิอัดแค่เสียงโดตัวนี้เข้าไปตีดเข้าไปมันก็สิ เอาเสียงเข้าไปประมวลผลทั้งในทั้งเบิดนะครับ มันก็สิเสียงก็สิบ่ได้ละเอียดคืออย่างเสียง sample ของตัวนี้นะครับตัวนี้จะเสียงละเอียดกว่า นะครับผมพอตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 5-6 พันนะครับ6 5 6บ่เกิน 7,000 อยู่ประมาณนี้นะครับในรุ่นประมาณนี้ นะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับคุณอย่างรีวิวให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ รุ่นนี้ลงจังหวะไม่ได้นะครับเล่นฝึกได้ ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับ 2,000 3,000 นะครับรุ่นนี้ก็สูงขึ้นมานะครับลงจังหวะเล่นจังหวะไทยได้นะครับเล่นจังหวะไทยได้ มีซุ้มมีเสียงที่ ก็สิประมาณเดียวกันครับYamaha PSR-E นะครับ EC63 ประมาณนี้ นะครับก็สิอยู่ประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้สิมีเสียงที่ นะครับเสียงมันก็สิกว้างกว่าเพราะว่ามันตัวนี้มันแยกออกได้หลายปุ่มกว่า นะครับนี่เขาก็ปรับเสียงนี่อยากจะนะครับสำหรับอันนี้ Roland BK5 นะครับผม Roland BK5 นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ 20,000 กว่าๆมันก็สิไล่ตามราคาขึ้นไปนะครับผม 3,000 3,000 กว่าตัวนี้ก็อยู่ 5,900นะครับประมาณนี้ 5,900 6,000 ประมาณนี้ หมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็จะเป็น 20,000 กว่าบาทนะครับ ตามสเปคตามราคานะครับผมแต่อีกตัวหนึงก็เป็น Korg ตัวนั้นเนาะที่ครูเที่ยงรีวิวก็คือ Korg Micro Arranger นะครับตัวนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลงจังหวะได้นะครับ ลงจังหวะไทยได้เล่น เสียงแต่งเสียงในเครื่องนะครับบ่สามารถแล้วก็อีกตัวหนึงครับ อันนี้เป็นเปียโนไฟฟ้านะครับเปียโนไฟฟ้านี่ลงจังหวะบ่ได้บ่มีจังหวะในโตนะครับมีแต่เสียงเลยซื่อ มีแต่เสียงเปียโนเสียงออร์แกนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆของเขาคือใช้ในการเล่นเป็นเปียโนนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับเด้อแยกกัน นะครับแล้วตอนที่เป็นคีย์บอร์ดน้อยก็บ่มีจังหวะนะครับบางตัวก็บ่มีจังหวะเอาไว้สำหรับเล่นแห่เล่นหยังซื่อ นะครับคืออย่างสมมุตินั้นแต่ว่าตัวนั้นนี่สิเป็นเครื่องซากนะครับใส่บ่ได้แล้วนะครับคุณยังเอามาไปเป็น อันนี้เลยซื้อนะครับผมอ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ นะครับสำหรับท่านที่สงสัยเนาะหลายๆคนสงสัยถามเข้ามาว่าคีย์บอร์ดมีแบบใดแน่ราคาต่างกันจังใด นะครับก็จากหลักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 3,300 บาทนะครับเด้อเครื่องนี้นะครับ เสียงแน่นอนนะครับผมน้อยๆ นะครับผม 081-5747015 นะครับเบอร์ครูเที่ยงครับผม 081-5747015 ครับผมขอบคุณครับ